มาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โห ปลายังครับ สวัสดีครับผมพบพอกันเช่นเคยครับกับซาไก Channel ครับ สวัสดีนานาผู้ที่ชื่นชอบตกปลานะครับมื้อนี้ซาไกพาพี่พาน้องมา ตกปลาครับผมมาชิงหลิวที่หมายธรรมชาติครับ เป็นหมายห้วยกระจีน อ่ายางมากกับบ่ไกลครับจากจากหน้าเจ้าของ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งกันครับ เขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ใส่เหยื่อนะครับ มื้อนี้ก็เหยื่อเป็น ไผ่เขียว ไผ่เขียวแล้วก็ห้ำแล้วก็มีหัวอาหารไก่หน่อยนะครับ เอามาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ อ่ะลงไปไม้แรกแล้วครับผม ผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไก่ครับ อ่าไม้นี่นะครับเป็นไม้ธรรมชาติโดยที่ผมบ่ได้อ่อยเลยนะครับมาหอดก็คือ จังยุ่นลง เล็กหน่อยนะครับ รอเบิ่งครับว่ามื้อนี้ปลาสิเข้าบ่เนาะ ขอให้มันมันครับมื้อนี้ ติดตามชมครับผม อ่าครับหลังจากที่ เบ็ดไปของนะครับลงไม้แรกกับของ เลย ผูกเบ็ดไม้ครับ ลงไปไม้ที่สองครับกำลังลงไปเมื่อกี้นะครับ มาลุ้นนำกันครับผม ว่าจะหมานไหม ไป โอ้โห แล้วครับ นั่งมานี่สองชั่วโมงกันนะครับ กำลังมีอาการนิดๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วปลาเริ่มมาแล้วครับ มันเป็นสองชั่วโมงแล้วนะครับกำลังเห็น ปลากำลังเข้าไปครับไป บ่ลงหมองเก่านะครับ ตอดครับมีตอด ตอดทุ่นครับมีการดึงทุ่นเล็กน้อยครับ จะมาไหม รอชมครับ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เบิ้งครับผม โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับรอรอตั้งนาน มาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โห ปลายังครับ มาแล้วครับ โอ้ปลาปากครับปลาปากปลาปาก โอ้ย มาแล้วครับต้องมา ต้อง ครับ ต้องมาครับผม นี่ มาแล้วครับเต็มแรกครับเต็มแรก อืม เอาจนได้ครับผ่าเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม มาครับลงกระชังไปแล้วครับ เต็มเลยแขกมัน โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ รอตั้งนานครับผม ไม่ต่อไปเลยครับเกือบได้ทีมเซฟนะครับเมื่อกี้ ไปครับ สุดยอดครับแต้มแรกมาแล้วครับผม มาลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มสองบ่ ครับผลงานมื้อนี้ก็ได้มา หนึ่งโตนะครับ หนึ่งตัว เป็นปลา เป็นปลาปากนะครับ นะ ครับก็ฝาก ผู้ที่เขามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับซาไกน้ำครับผม เดี๋ยว เราก็คงสิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ อ่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับผม ซาไกกับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เขามารับชมแล้วก็กดติดตามให้เนาะ อ่ะเอาเป็นว่าพบพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะ สิหาหยังมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันนั่นก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้ำลงกว่านี้นะครับเดี๋ยวซาไกสิมา ตก สิพามาตกปลา หม่องนี้คือเก่าล่ะครับเดี๋ยวรอให้น้ำลงซะก่อนเนาะ ครับมื้อนี้ซาไกขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ เก็บเบ็ดกลับแล้วครับได้เวลากลับแล้ว